ประกวดอะไรกันประกวดอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
นี่เข้ารอบมาสามคนนะ
ทั้งหมด สี่ล้านกว่าคนนี่เหลือสามคน
เหลือสามคน
อยู่ในบ้านนี่เหลือสามคน
อยู่ในบ้านผมนี่มีสามคน
บ้านอะไรฮะ
A B C อันนี้คือคุณสำเพ็ง คุณสำเพ็ง
คนนั้นล่ะคะ
อันนี้คุณสำสอน
เริ่มสามอะไรฮะ
สุนิสาค่ะ
คุณสุนิสา
อ๋อ
นี่คุณอะไร
เอ่อสุทธิสาร
สุนิสาร
เขาโตอย่างนี้เขาโตอย่างเนี่ย
โตแล้วสามคนนี้นะคืออัจฉริยะและก็สุดยอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเต้นเรื่องของร้องเรื่องของทุกๆเรื่อง
โชว์หน่อยได้ไหม
สุทธิสาร เดี๋ยวร้องเพลง ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งเดี๋ยวแข่งกันเลยสามคนเลยนะ
ค่ะ
ร้องเพลงเพลงครับ
อ่าร้องเพลงของใคร
เอ่อพี่หนุ่ย
เพลงอะไร
อยากบอกใครสักคน
บอกทำไมอ่ะ
ร้องเพลงหนุ่ยไมโคร
เพลงอะไร
อยากอยากบอกใครสักคน
ไม่บอกได้ไหม
ชื่อชื่อเพลงเขา
อ่าเอาเลยเอาเลย
คนใดจิตใจเงาของเขาที่เราท้องมีแต่ใครแค่ใครคนหนึ่งแล้วทนอดทนไว้แล้วนยามใดอยากจะบอกใครสักคนจบ
สำเพ็งจะร้องเพลงอะไร
เพลงสอนเพชรเลย
อ่าเพลงสอนเพชรเลยเพลงอะไร
คิดถึง
คิดถึง
ตุ้มแตงบุญตา สุดาวันนี้ วันนาชวี อาริสา ลาย ถึงเจ้าจะลืมพี่ก็ใจ ขอบัตรไปหากใครวิวา
อ่ะตอนนี้ สุนิสา
สุนิสาค่ะ
จะร้องเพลงของใคร
ร้องเพลงของน้องกระแตค่ะเปิดใจสาวแต่ค่ะ
เอ๊ะผมว่าจินตลาถ้าจะดีกว่านะ วันนี้จินตลาจะร้องเพลงอะไร
ขอแค่ท่อนเดียวก่อนนะคะเสียงมีแค่นี้ค่ะ จะรับฟังบทเพลงจากหนูจินค่ะแตงโมค่ะ
ชื่อเพลง
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมเรื่องจะต่อและฝันไปรับประทานตกอกตกใจแตงโมจินตลามาใหม่แตงโมจินตลามาใหม่ใจไม่ใหม่และใจไม่มันให้รับประทานราคาไม่แพงให้รับประทานราคาไม่แพง ขอบคุณมากค่ะ
แล้วช่วงนี้พักจากการเดินสายตอนนี้ก็ทำอะไรบ้างครับคุณจินตลาครับ
ตอนนี้นอกจากไปหายไปนานแล้วก็ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านแล้วก็หาของงอกให้พ่อค่ะ
เดี๋ยวจะให้เขาต่อกรกันสามคนเลยนี่ก็มีความสามารถต่อกรกันเป็นสุทธิสารคุณต้องเป็นกอก็ต้องสอนเพชรเหมือนกันนะเสียงโดนสอนเพชรด้วย
ก่อน โอ้
โอ้ยมันจินตลาด้วย
โอ้ถ้าเกิดมีจินตลามีสอนเพชรเออมันสุทธิสารขอเปลี่ยนเป็นแสงดาวบ้านดอนได้ไหม
เอานี่เสียงลำบันดอนเสียงสอนเพชรเสียงจินตลานะ
จ้า
เออ
เดือนเมษาหน้าร้อน นอนไม่ได้
เป็นอะไร ทำไม ถึงไม่หลับ
อยู่ไม่ได้หัวใจ กระสายกระสับ
นอนไม่หลับ จริงๆจะบอกให้
ถึง ถึงแม้ ว่าไม่หลับกระสับกระส่าย
เป็นอะไร บอกมาหรือว่า ไม่สบาย
มันรู้สึกว่าก่อนเราจะไม่หลับเลยเนาะ
ไม่หลับ
หลับก็ตื่นหลับก็ตื่นสะดุ้งฮึบ
สระอึบสระอึบ
ลุกมาพลึบ นอนมาพลับ หลับสบาย
จบก่อนแล้ว
จบจบจบก่อนแล้ว
จบแล้ว เดี๋ยวตัดสินอีกทีแล้วกันนะ
ครับ
แสดงความสามารถ
เต็มที่แล้วเต็มที่หมดแล้ว